มาพอราคางัวครับ กูนี่ก็หมื่นเอ็ดหมื่นสองตัวละนะ แล้วก็งัวเหล่นี่ งัวปู้นี่ก็สองหมื่นปลายสองหมื่นต้นๆนี่ครับ กูนี่ก็สามหมื่นสามหมื่นต้นๆถ้าอ้วนๆใหญ่ๆก็สามหมื่นปลาย งัวสาวงัวแม่งัวงัวแม่ลูกขายยากไปเดียวครับ ตัวหมื่นหมื่นปลายหมื่นกลางๆงัวแม่ลูกสองหมื่นกลางๆสองสองหมื่นปลายๆนี่งามเสียงตีครับงัวนี่เปิดฮื้อหมื่นเจ็ดครับ ตัวนี้นะที่เป็นตบก้นนี่นะหมื่นเจ็ด ขายบ่ได้แต่ครับซื้อมาแป้งงัวตัวเก่านี่แม่แดงขวามือนี่หมื่นสี่ครับ ตัวปองัวนี่สี่หมื่นปลายๆถึงห้าหมื่นต้นๆเนาะนี่ก็หมื่นหมื่นปลายหรือว่าอาจจะถ้าโดยอนจี้กับแปดปันครับ นี่ขายไปหมื่นเอ็ดครับนี่แม่ขับแม่โค้งก็หมื่นเอ็ดหมื่นสองครับถากประตันเลยเร็วแกคลิปมันต้องเร็วอะเนาะแม่โค้งถ้างัวบุ๊บงัวอย่างนี้ก็แปดปันถึงหมื่นเนาะ นี่เป็นตามสเปคเปิ่นก็ต้องตุ๊ตุ๊จะนี่ครับอ้วนๆจะอีก่อนเปิ่นเอาไปทางอีสานเนาะราคาก็จะดีหน่อย ราคาก็อยู่ที่หมื่นห้าขึ้นครับหมื่นห้าถึงสองหมื่นถ้าตัวโค้งใหญ่ๆอ้วนๆนะถ้างัวขาบงัวโค้งก็ไปเลิกขี้เต๋อครับนี่ครับเป็นโครงการของธกสไปจะไปยับเอาครับงัวโค้งไปแจกตัวหมื่นห้าได้สองตัวเป็นคืนสามปีละคืนน่ะนะนี่ครับเอาไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วกูนี่ก็ว่าสองหมื่นปลายครับกูเล่นี่เนาะ ใครฝากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเด้อถ้าใครอยากพอคลิปเต็มก็ลิงก์ใต้คอม